พังด้วย
ใช่
แต่มันสิ่งที่ไม่ชอบทำไม่ถูกต้องอ่ะมันทำในสถานการณ์ที่ประชาชนยังไม่รู้เรื่องอ่ะทำได้
ครับ
แต่วันนี้คุณทำไม่ได้ เพราะคนรู้ทั่วไปแล้ว
ครับ
ว่าไหนอะไรเป็นสิ่งถูกอะไรเป็นสิ่งผิด
หลอกประชาชนไม่ได้
ไม่ได้
ใช่
ทีนี้ก็ลงไม่ได้หาทางลงก็เดี๋ยวพวกเราก็แชร์กันซื้อบันไดให้เขาหน่อย
อืม อืมอืม
ใช่ไหมให้มันไต่เขาลงมาครับ
คนพวกนี้ลงบันไดก็คงลงไม่ได้ต้องโดดตึกลงมาอย่างเดียว ต้องใช้วิธีอย่างนั้นนะอาจารย์
อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ต้องไม่ต้องเสียตังค์เลย
เออ
เพื่อถีบลงมา
เออ
ถีบจากตึกลงมานั่นแหละ
ครับก็เป็นอันว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ยื้อต่อไป
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็แสดงความรู้สึกที่ชัดเจนว่าพวกคุณเนี่ยไม่กล้านะครับคุณไม่กล้าไปตัดสินไปหน้าวินิจฉัยที่นั่นผมก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ยว่าถ้าไปวินิจฉัยเนี่ยนะครับแล้วก็มีกวปอยู่ข้างหน้ารอบๆเนี่ยคุณจะวินิจฉัยแบบไหนนะฮะ
มันก็วินิจฉัยแบบนี้
ครับ เออ
ไม่แบบไหนเอาแบบนี้
ครับยื้อเหมือนกัน
ไอ้ไอ้ที่สถานการณ์ที่จำเป็นต้องวินิจฉัยแบบนี้มันเพราะสถานการณ์มันบังคับ
ครับ ครับอืม
ถ้าจะวินิจฉัยแบบว่าสามร้อยสิบสองคนเนี่ย
ครับ
ถูกถอดถอนไปเลยหมายความ
ครับ อืม
จะทำไม่ได้
ครับ
เพราะว่าที่หนามหลวงก็ยังไม่มีคนที่ไหนก็ไม่มีคนทหารก็ยังไม่เป็นพวกตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ยังทำไม่ได้อะ
ครับ ครับ อาจารย์พูดถึงหนามหลวงนี่น่าสนใจนะฮะ คือวันนี้มีนั่งคุยกับคนพรรคพวกกันเขาบอกว่าก็ปกติฮะสามร้อยนะครับ
อะไร
สามร้อยวันละสามร้อยครับ
สาม อืม
ที่มาอยู่ที่หนามหลวงเนี่ยเขายืนยันเลยนะครับว่าวันละสามร้อยนะเขาบอกว่าเขาไปอยู่
นี่ก็เป็น
ทำไมราคามันตกอ่ะ
ไม่
แล้ว
สมัยก่อนได้ตั้งห้าร้อยพันหนึ่ง
ตก ค่าแรงขั้นต่ำ
ค่าแรงขั้นต่ำ
เอาขั้นต่ำเลยใช่ไหมโอ้
นี่ถ้ารัฐบาลยิ่งลักษณ์กำหนดนโยบายให้ค่าแรงห้าร้อยพวกนั้นก็ได้ห้าร้อย
ครับ ต้องได้ห้าร้อย
ได้อะไร เอานี่ให้ค่าแรงขั้นต่ำใช่ไหม
ขั้นต่ำนี่ครับ
และอีกเรื่องหนึ่งนะครับเออพูดถึงเนี่ยฮะรูปนี้เออถ้าเออวันนี้เนี่ยมันมีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งนะฮะที่หนามหลวงเนี่ยเออพูดถึงเนี่ยผมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฮะอ่าอันนี้คือทัศนียภาพของกรุงเทพนะครับ
ครับ
อืม
ง่ากรุงเทพมหานครนะครับมีข่าวดีอยู่ข่าวหนึ่งนะฮะเอามาแซมให้ฟังตรงนี้หน่อยเขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะฮะสุดยอดเมืองน่าเที่ยวที่สุดของโลกนะฮะ
ครับ
ที่บริษัทมาสเตอร์การ์ดเนี่ยเขาสำรวจทีนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้สภาพอย่างนี้จะทำให้กรุงเทพเนี่ยนะครับเป็นเมืองน่าเที่ยวที่สุดในโลกได้ยังไง
เอาเพิ่มสีสันนะ
นะฮะอ้าวเพิ่มสีสันแล้ว
ก็เพิ่มสีสัน ก็คุณดูพระบรมมหาราชวังของเราเนี่ยแต่ก่อนก็มีแต่กำแพงขาวๆ
ครับผม ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีต้นไม้
อ่า
ใช่ไหม
ครับตอนนี้
แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีสีสันมามาผ้าถุงผ้าถุงมาแซมกางเกงลงกางเกงในยกทรง
มีผ้าถุงด้วยเหรอครับ เออเออ
มันก็ทำให้ไอ้พวกจิตวิปริตอยากจะมาดูกันไงไอ้พวกชอบไปดมกางเกงในหรือดูผ้าถุงเนี่ยก็นี่คือคือเขาเรียกมิติใหม่ของกรุงเทพมหานครโดยใครนะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ วิทยาลัยกรุงเทพมหานครฮะ
โดยใครนะ
เอ่อ
เออชื่ออะไรนะหม่อมราชวงศ์ใช่ไหม
อ่าสุขุมพันธ์อ้าว
อ่า
สุขุมพันธ์เข้ามาอ้างนะครับว่าเขามีผลงานทำให้กรุงเทพอันหนึ่งของโลกผมจะเรียนคุณสุขุมพันธ์ให้ทราบประเด็นนี้เลยก็ได้นะครับ การที่คนเขามาเที่ยวเมืองไทยวันนี้นะฮะเขาไม่ได้มาเที่ยวเพราะว่าคุณสุขุมพันธ์ทำให้กรุงเทพมันน่าเที่ยวเท่าไหร่หรอกเขามาเที่ยวเพราะเมืองไทยเปลี่ยนแปลงนะครับ
อืม
เมืองไทยเนี่ยเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนอ้าวพูดตรงๆนะฮะถ้าเมืองไทยยังเป็นอย่างลักษณะอย่างที่
ครับ
สมัยนายอภิสิทธิ์เนี่ยไม่มีใครเข้ามาแล้วครับคุณอย่าลืมนะสมัยนั้นคุณก็เป็นผู้ว่ากทมด้วยนะไม่ใช่ตอน
ช่วงช่วงนั้นเงียบมากนะ
มาทำไมไม่มา
นี้
นักข่าว
มาแล้ว
อิตา
ครับ
ก็ตาย
ลีมันไม่มา
อ่าพูดถึงเรื่องนี้มา
ครับ
มีข้อมูลนะฮะวันนี้ข้อมูลเป็นข่าวดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยกันช่วงที่สองแต่ว่ามาคุยเรื่องนี้ก่อนที่เขาบอกกรุงเทพเนี่ยมันอันดับหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
คือจริงๆแล้วผมก็ยอมรับนะครับว่าจริงๆหลังจากที่เปลี่ยนแปลง
ครับ
เอ่อเขาเรียกอะไรนะรัฐบาลเนี่ยนะฮะมันเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
สภาพของนักท่องเที่ยวเนี่ยเราเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับเพิ่มขึ้นมากจริงนะครับตอนเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นแค่อันดับรองมาจาก ลอนดอนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะตอนนี้ชนะลอนดอนแล้วนะครับ
มากขึ้น
เพราะว่าประชาชนเนี่ยเขารู้สึกว่าชาวโลกเขารู้สึกว่าถ้ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วควรเที่ยวในประเทศที่ที่มันประชาชนเป็นคนที่นิสัยใจคอดีนะครับเป็นประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม คือคือมันลักษณะมัน
ครับ
มันไม่ชนะลอนดอนหรอก
ก็อย่างนี้
ไม่ชนะดูว่า
ครับ ยังไม่ชนะเหรอครับ
อันดับหนึ่งของเอเชีย
ครับ
คือ
อ่าชนะลอนดอนนะอาจารย์
เออในในนี้
ในในมาสเตอร์การ์ดเขาบอกชนะลอนดอนแล้ว
อ๋อชนะลอนดอน
อ่า
อย่างนั้นเนี่ยพวกฝ่ายนู้นก็ทำไม่แพ้ลอนดอน
ฮะ
ก็เชือดคอ
คือ
อ่าโอ้ลอนดอนน่ากลัวนะลอนดอน
ครับ
เชือดคอทหารแต่ไม่เชือดคอทหารนะ
อืม
พวก
ครับ
อนุรักษ์เนี่ย
ฮะ
ครับ
เนี่ยไอ้ไอ้พวกนี้
จะเชือดคอพวกเราอะเนี่ย
เชื่อคอพวกเรา
เออเออ
อ้าวก็ทหารออกมาประกาศจะฆ่าพวก่เรา <laughs> นี่
ใช ใช่ใช่ใช่ นี่ข่าวไม่ใช่ข่าวเรื่องนี้เออคุณคุณเกลินเล่าสู่กันฟังมาหน่อยครับ
อ๋อมันมีสิบเอกแต่เสียดายนะมันดึงภาพออกมาไม่ได้มันผมลืมเอาสายขึ้นมา
ขอเรียนให้ทราบว่ามีภาพนะครับเห็นท่าหน้าตามันทุกอย่างเลยนะครับไอ้คนนี้นะครับจะได้จำไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาใส่ให้
เออ เห็นหน้าเลยก็พวกเราจะได้จำกันไว้แต่ในเฟซบุ๊ก อ่าใน เฟซบุ๊ก นี่คิดว่า
<laughs> ครับ
ทุกคนคงคง
ครับ
ได้เห็นได้รู้กันอยู่แล้วล่ะนะฮะเขาจะสิบเอกศักดิ์ชัยเขื่อนแก้วนะฮะอยู่ร้อย
เออ อ๋อ
ร้อยบริการ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อะไรนะ
กองพลทหารราบที่สี่นะฮะอืมอืม
อ่าที่สี่ ขู่ออกมาอาฆาตประชาชนบอกว่าเขา เขาก็เคยมายิงแล้วอ่ะเขาบอกกูจะยิงหัวพวกมึงให้กระจุยไอ้พวกควายแดงเขาพูดอย่างเงี้ยเขาบอกกระสุนเขามีเยอะเดี๋ยวนี้เขาก็ไปฝึก
อืม อ๋อ อ๋อกระสุนมีเยอะ
ฝึกทหารใหม่อยู่ที่ที่กรมเขาไง
ครับครับ อืมอืม
เอ็มสิบหก เขาเยอะเขาเก็บสะสมมาเยอะเขาพร้อมที่จะมายิงเราตลอดเวลานี่
ครับครับ อ๋อ
สิบเอกศักดิ์ชัยเขื่อนแก้วจำชื่อไว้นะ
ใช่ครับ
<laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอารูปมาให้ดูครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับอู้บาจ้าชั่วขนาดไหน
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ฝากพี่ นะฝากพี่หน่อย
<laughs> ครับได้ครับ
นะครับ
นี่แหละครับก็เป็นอย่างนี้แหละฮะไอ้คนมันอย่างว่านะ
ถอย
อืม
จะจะทำร้ายประชาชนท่าเดียวไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
ครับครับ อืมอืม
แล้วพ่อแม่มึงเป็นใครไอ้ชาวนาลูกชาวนาเหมือนกันใช่ไหมครับ
อืม ครับ ใช่ครับอืม
ผมฝากเรื่องกรุงเทพนิดนึงไอ้ที่เขาเข้ามาเที่ยวเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เพราะรัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ยเขารู้สึกว่าเข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ อืม
เขามีความปลอดภัย
ครับ
เข้ามาแล้วเนี่ย
อืม
เขาสบายใจ
ครับ
ใช่ไหมฮะเขาไม่ต้องมานั่งกลัว
อืม
ถ้ามาจากไอ้รัฐบาลรัฐประหารอย่างสมัยสุเทพอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลเนี่ย
ครับ
เขากลัวพาลูกกลัวเมียพาเมียมาเที่ยวแล้วไอ้นี่ของกูนี่ของกูซวยเลยมาเอาลูกเอาเมียเขาไปอีกใช่ไหม
ครับ ใช่
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
จริงไหมครับอาจารย์
ไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่
<laughs> ท่าทาง ว่าเอ๊ะคนนี้นี่เออน่าเออดีนะสวยนะอะไรเงี้ย
นักท่องเที่ยวเขากลัวมาก ว่าลูกเขามีเออนี่นี่ของกูใช่ไหมไอ้สันดานของไอ้พวกนี้ไงไปไหนนี่ของกูหมดที่ดงที่ดินบนของบนเขานี่ของกูหมด
ครับครับ ครับครับอืมอืม
ใช่ไหมฮะ
นอกจากนั้นเนี่ยนะเขาก็ยังคงจะกลัวอีกอย่างด้วยนะครับคือคือกลัวอะไรรู้ไหมฮะกลัวว่าไอ้นายสุเทพนายพวกไอ้นายสุเทพนายพิสิทธิ์นี่จะสั่งทหารมายิงกระบาลมายิงประชาชนเนี่ย
นี่คือ ครับ ครับ อ่าเดี๋ยวแบบฟาบิโอ
ไอ้อย่างที่มันพูดเนี่ยนะเออ
ฟาบิโอตาย
ครับน่าสงสารไงอืม
ใช่ไหม แล้วอะไรอ่ะไอไอไอที่ญี่ปุ่นอ่ะชื่ออะไรนะ
ครับ ครับ อ่ายิเอ่อฮิ
ฮิโร
ฮิโรยุกิใช่ไหมฮะฮิโรยุกินะฮะ
ฮิโรยุกิก็ต้องก็ต้องตายนี่นักข่าวโดนหลายเยอะนะวันที่สิบเนี่ย
โดนเยอะครับ
นักข่าวผู้หญิงของของต่างประเทศเนี่ยพวก
อืม
ซี เอ็น เอ็น หรืออะไรนี่ก็โดนแต่ว่าพอดีเขาไปโดนกระสุนยาง
ครับ อืมอืมอืม
ก็มาร้องมาบอกเราเหมือนกันว่าเขาโดนมาเอาแผลเอาอะไรมาให้ดูแต่บอก
ครับ อืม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 
จะขึ้นไปเวทีก็บอกไม่เป็นไรเขาไม่อยากเป็นในตรงนี้
อืม ครับครับอืมอืม
นะฮะ จริงๆวันนั้นเนี่ยชวนเขาขึ้นไปบนเวทีเพื่อจะไป
ครับ
ให้ชาวโลกได้เห็นแต่เขาก็ไม่นี่
ครับครับ
ครับ
ที่จริงผมก็ยังแนะนำว่าควรจะให้ขึ้นไปนะฮะเพราะขึ้นไปแล้วเนี่ยชาวโลกเขาจะได้รู้นะครับ
ครับ ใช่แต่ชาวโลกเขาเห็นแหละไอ้โดนกระสุนยางไม่เท่าไหร่แต่เห็นตายไปแล้วสองสองสามคนใช่ไหมฮะ
ว่าไอ้ไอ้ประเทศไทยเรามันเป็นยังไง ครับครับ เออเรามาสรุปดีกว่าว่าอาจารย์มีความเห็นยังไงนะฮะไอการที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับใช้วิธีเตะถ่วงอย่างเงี้ย นะฮะ
ก็มันมีระยะเวลามี
เราวิเคราะห์กัน อืม
ให้เตะถ่วงไปสิบห้าวันนี่
ครับสองครั้งแล้วนะครับอาจารย์
เออสิบห้าวันแล้วสามสิบวันแล้วก็
สิบห้าสามสิบเป็นสี่ห้าแล้ว
ก็ไปอีกก็ไม่ไม่เห็นเป็นไรมัน
ครับ ก็ปล่อยเขา
ไม่ใช่ปล่อย คือร้ายความหมายไปทุกวันนะ
ครับ
จะตัดสินไม่ตัดสินประชาชนพูดเป็นเสียงเดียวกัน
อืม อืมอืม
พอทำไปทำอะไรก็ทำไปก็มันเหมือน เหมือนกับไอ้
ครับ
มันไม่ใช่ศาลนะคนมันไม่เชื่อถือนะ
ครับ
ประชาชนไม่เชื่อถือหมดแล้ว
อืม
แต่องค์กรนี้มันไม่ใช่ศาลอยู่แล้วใช่ไหมครับท่านอาจารย์
มันศาลนั่นแหละมันเมื่อก่อนมันเป็นคณะตุลาการรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
ครับ
แต่พวกนี้มาตั้งเป็นศาลขึ้นมา
อืมอืม
อืม
ทำไมมันน่าเกรงขามเมืองไทยนี่ตั้งชื่อว่าศาลเนี่ยมันน่ากลัวทั้งนั้นแม้แต่ศาลเจ้าศาลอะไรก็กลัวกันหมดอ่ะ
ครับครับ อืม
อย่างนี้เช้าเช้าต้องเอาธูปไปแต่เราจะไปปักสามดอกห้าดอกนะ
อืม
ครับปักดอกเดียว
ปักดอกเดียว ไอ้พวกนี้ปักดอกเดียวพอ
ไม่บางคนเขาจะไปจุดประทัดนะฮะที่ฟังมาไล่มันอยู่นะฮะ
อืมจุดประทัดไล่ไล่ผีไล่อะไรก็ต้องใช้ประทัดจุดใช่ไหม
ครับ เออ ใช่ครับใช่ครับก็ก็อย่างว่าแหละครับศาลรัฐธรรมนูญก็คงจะหมดทางไปแล้วล่ะนะฮะไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะคือเตะไปเรื่อยไปเรื่อยสิบห้าวันเป็นสามสิบ
ครับ ครับ
สามสิบเป็นสี่สิบห้าผมยังไม่รู้เลยว่าเพิ่งอีกครั้งต่อไปจะไปอีกสิบห้าวันหรือเปล่านะฮะ คือคือมันมีคำพูดที่น่าสนใจของอาจารย์อุกฤษบอกว่า คุณเนี่ยตัดสินอะไรก็ได้ แต่มีคนก็จะรับฟังสิ่งที่คุณตัดสินหรือเปล่าแล้วคุณจะบังคับคดีได้ยังไงนะครับ
อืมครับ
ครับก็พ้นเบรกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเบรกที่สองครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันเดี๋ยวมาต่อเบรกที่สองฮะ ก็ช่วงที่สองนะฮะของผ่าแหลกนะครับตอนนี้ก็มีข่าวบริการนิดหนึ่งนะครับก็เรียนเชิญคุณเกิดมนตรีครับมีข่าวบริการมาครับ
อ๋อพี่น้องทางกระบี่
โอ้ฮะ
เพิ่งโทรมาเดี๋ยวนี้ครับ
คนใต้ก็ดูรายการเราเยอะนะฮะ
โอ้เยอะมากฮะตัว
<laughs> ครับ
เขาเนี่ยพี่น้องที่กระบี่เขาโทรมาว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ไฟดับอีกแล้ว
ครับ อ้าว
สองอำเภอนะพี่
ครับผมฮะอ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้ดับใหญ่นะอ่า
สองอำเภอดับมาชั่วโมงกว่าละอ่าแต่ดับมาชั่วโมงกว่าแล้วล่ะ
ครับ
สองอำเภอนี้ก็มีอำเภอลำทับกับอำเภอคลองท่อม
ครับ
นะฮะก็แจ้งเข้ามาว่า
ครับ
สาเหตุมันมาจากอะไรเดี๋ยว
ครับครับ
เรียนถามอาจารย์สุชาว่ามันมันพอจะทราบไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ภาคภาคใต้มันโดยมากมันดับบ่อยนะ
บกดับมาชั่วโมงกว่า
ครับ
ไอ้ดับนี้ก็ไม่แน่ว่าดับเพราะว่าการไฟฟ้าภูมิภาคมันไม่ใช่ว่าไฟดับนะบางทีไม่ใช่กฟผอย่างเดียว
อืม อืม อ๋อกพพใช่ไหมฮะ
บางที ไม่ใช่ฮะ
อืม
ภูมิภาค
บางทีภูมิภาคการไฟฟ้าภูมิภาคไอ้ระบบสายส่งก็
อืมอืม อืม
อันนี้มีกิ่งไม้มีหม้อแปลงระเบิดหรือว่ากิ่งไม้ต้นไม้ล้มทับอะไร
อ่า ครับ
แต่พูดโดยรวมแล้วว่าคฟผไม่มีกระแสไฟฟ้าไม่เพียงพอไม่พอนี่
มันไม่พอใช่ไหมอืม
แล้วก็ไปเลือกดับมาแถวคลองท่อมแถวไอ้ลำทับมันเป็นป่า
อืมอืม โอ้ครับครับ
อืม
เป็นอำเภอที่ล้าหลังอยู่อะแล้วก็ไม่ค่อยเจริญก็ไปดับ
อืมอืมอืม
แล้วเลือกเมืองไว้
อืมอืม
เมืองกระบี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
ไอ้ลากอลันตาก็ต้องที่ท่องเที่ยวไอ้พวกพังงาแถว
อืมอืม
แหลมสักแล้วท่องเที่ยวนั้นน่ะเขา
โอ้พวกนี้ก็เลยก็เลยจะต้องพยายามป้องกันไว้ใช่ไหมฮะเลือกดับ
เออก็เลือกดับมาเลือกดับในที่เป็น เป็น
ของท่อมก็รู้สึกว่าจะเป็นเขตชนบทเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ป่าป่า ไม่ไม่ไม่ชนบทอะแต่ว่ามันไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวก็ดับมา
ไม่ชนบทเหรอฮะอืม อืมอืมครับครับ
ครับ
อันนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้ว่าเพราะอะไร
ครับ
แต่
เองไงก็ฝากผู้รับผิดชอบนะครับให้ไปตรวจสอบดูแล้วกันดีไหมครับเออ
เออเขา มันเป็นอย่างนี้นะภาคใต้นะพอไฟดับแล้วก็จะเหมือนที่ทุกภาคอะสงสัย
ครับผมอืม อืม อืมอืม
ชาวบ้านก็โทรไปเอง
อืมอืม
โทรไปตามบอกไฟฟ้าภูมิภาคมันมาซ่อมไป
ครับ
ทีนี้มันรู้หมดอ่ะมันเกิด
ครับ
ไฟฟ้าทิพย์ตรงไหนมันรู้หมดอ่ะ
ครับ
ระบบก็ควบคุมอยู่
เนี่ยครับ
ใช่ไหมฮะ
พวกผมหมดรู้
ครับ ก็ได้ครับก็ก็ฝากเป็นเป็นข้อมูลนะฮะทีนี้มาคุยกันต่ออีกนิดดีกว่าเมื่อกี้พูดค้างเอาไว้นิดหนึ่งผมขออนุญาตคุยต่อ
ครับ เรื่องความสวยงามของสนามหลวง
เรื่องเอ่อเรื่องสนามหลวงนะฮะ
อืม
ครับ
เออไอข้อมูลพวกนี้นะฮะก็พรรคพวกกันเนี่ยนะครับก็อยู่ในแวดวงที่ทำงานในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับพูดง่ายๆเขาก็เคยเคยไปไปเป็นทปทมาสมัยเป็นหนุ่ม
อ่าครับ
เขาก็มาเล่าให้ผมฟัง
อืม
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะไอ้ทปทที่สามสี่วันก่อนที่มันใส่หมวกดาวแดงสองร้อยกว่าคนมาเดินเดินเนี่ยนะจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ห้ากลุ่ม นะฮะฟังแล้วน่าตกใจ
ครับ
แต่จะบอกให้ฟังนะครับว่าไอ้ห้ากลุ่มเนี่ยท่านจำได้ไหมครับว่าตอนที่สุรยุทธ์จุลานนท์ขึ้นมาเป็นนายกเนี่ย
อืม
ปรากฏว่านะครับมีการออกเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรกฎหมายหรืออะไรสักอย่างคำสั่งเนี่ยครับ
ครับ
ให้เอาเงินเนี่ยไปให้ผู้ทปทนะฮะไปให้คนละสองแสนกว่าบาทสามแสน
ต่อครอบครัวหรือต่อคน
ต่อต่อคน
โอ้
นะฮะปรากฏว่าไอ้การขอเนี่ยนะฮะที่อ่านไปเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาเรียกร้องอะไรเลยอยู่ๆก็จะขอทั้งหมดที่ผมดูแล้วคือต้องการจะเอากลุ่มพวกนี้ นะฮะ
เอาไว้เลี้ยงไว้
มาเป็นมาเป็นพละกำลังนะฮะแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งที่คุณสุรยุทธ์ลืมไปก็คือว่าทปทที่มันไปลบในตอนนั้นเนี่ยนะฮะมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับมันอายุโดยเฉลี่ยประมาณหกสิบ ห้าสิบ หกสิบเท่านั้นฮะมันจะลบไม่ได้
เกินแล้วเกินครับ
เออนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ้ฝ่ายนั้นก็เอาอาคารตังมาให้ก็เอาสิมีอยู่ห้ากลุ่มรับไปแล้วสี่กลุ่ม
ครับ
กลุ่มละ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะฮะ แต่มีอยู่กลุ่มหนึ่งนะฮะที่มันเห็นมาเดินตบเท้าเนี่ยนะครับก็ได้รับคำบอกนะครับบอกว่าเฮ้ยมานะมาขอแล้วเขาเรียกร้องเท่าไหร่มั้งครับเขาเรียกร้องหกแสนบาทครับ
หกแสนเลยเหรอ
ต่อบ้านต่อคนต่อครอบครัวอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะเมื่อกี้ก็ไม่รับปากนะฮะที่บอกว่าต่อคนเนี่ยต่อครอบครัวเลยหกแสนบาท
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าคนไม่เป็นหัวหน้าชื่อว่านายละเอียด
อืม
นะฮะชื่อเขามีหมดนะครับว่าใครเป็นใครเพราะฉะนั้นเนี่ยทปทกลุ่มนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะฮะ หลังจากที่รู้ว่าก็เราไปบอกว่าเฮ้ยมานะมามาเอาเงินนะฮะเขาจะเตรียมหาเงินหาทองไว้ให้จะได้ให้รัฐบาลเนี่ยให้เงินปรากฏว่าเฮ้ยมันคนละเรื่องนี่หว่านี่ให้มาเพื่อที่จะมาสนับสนุนศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
มีการไปเข้าแถวหน้าศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะฮะอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนนี้เนี่ยแตกกระจานสั้นเส้นนะครับกลับบ้านกันไปพอสมควรนะครับ
กันไปละรู้ความจริงแล้ว
นะฮะเพราะพวกนี้จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มีความเข้าใจว่าว่าเออจะไม่ใช่นักประชาธิปไตยหรือเปล่าเพราะหลายคนมีความรู้ทางการเมืองนะฮะ
มีความรู้ทางการเมืองตัวเนี้ย
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ม็อบสนามหลวงเนี่ยเป็นม็อบที่ผมบอกตรงนะจะทำอะไรก็ทำไปนะครับเพราะมันปลุกไม่ขึ้นอย่างที่อาจารย์สุชาว่าเมื่อสักครู่เนี่ยปลุกเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ปลุกไม่ขึ้นเพราะมันเป็นของปลอม นะฮะ ไอ้เรื่องที่เอามาเป็นมาเป็นหัวเรื่องมาจะมาพูดกันบอกว่าจะมาปกป้องเขาพระวิหารพระเหินและไอ้เรื่องนี้ผมฟังผมรับไม่ได้เลยนะครับคือที่นายชัยวัฒน์เซนสุวงศ์ไปยื่นกับ ยู เอ็น เนี่ยบอกว่ามีชื่อนะฮะหนึ่งล้านห้าแสนชื่อผมอยากรู้คุณนายชัยวัฒน์ไปเอามาจากไหน
เอาชื่อมาอย่างไร
แล้วถ้าไม่พอนะฮะไปอ้างด้วยนะครับ
ครับ
บอกประชาชนคนไทยห้าสิบล้านคนไม่ต้องไม่ยอมรับเอ่อ